ครับมื้อนี้ก็สวัสดีไอ้น้องเฮาสู่คู่สู่คนครับ มาเที่ยวนำกันครับ มื้อนี้พามาเที่ยวเขาเทียมครับ โอ้ยมีคนมาเที่ยวกันเยอะแยะครับ สถานที่ท่องเที่ยวใหม่ครับ ผู้เฒ่าขาเลาะก็มาเป็นครั้งแรกสถานที่นี้ ครับก็เห็นเพิ่นสร้างมาหลายปีแล้วล่ะครับ เอออยู่จังหวัดสุพรรณบุรี แต่ว่าบ่มีโอกาสได้มาครับ มื้อนี้ก็ถือโอกาส มาเที่ยว มาชมครับผลงานของเพิ่นที่สร้างให้ ครับประชาชนคนไทยเฮาครับชาวพุทธได้มากราบมาไหว้ครับพระใหญ่ เพิ่นสร้างครับพระใหญ่ ติดกับภูเขาเลยครับเนี่ยครับป้ายวัดเพิ่น ครับ เฮาก็มาเที่ยวมาชมมา ครับเบิ่งบุญญาบารมีของเพิ่นที่สร้างไว้เนาะครับเนาะ สร้างสวยงามแต่ว่าที่เดินเที่ยวอยู่หน้าผานะเพิ่นสร้างยังบ่แล้วครับอืม เพิ่นสร้างเสร็จมื้อใดครับเฮาก็ยังมาเที่ยวกันอีกทีหนึ่งครับ เอ่อเพิ่นก็สร้าง ตลอดนะครับไผไปไผมาก็ แวะเข้ามาสักการะพระใหญ่นี่ครับที่เพิ่นสร้างเอาไว้ ครับสำหรับสถานที่นี้ครับก็เรียกว่าเขาเทียมเนาะครับเนาะพระอาจารย์เพิ่นมาสร้าง ครับไปไปมามากับ เที่ยวได้ครับบ่ได้เสียค่า ผ่านประตูบ่ได้เสียค่าหยังครับ เออสนใจอยากมาเที่ยวก็ มาครับมาเบิ่งมา ม่วนซื่นโฮแซวนำกันครับ โอ้ยอากาศดีคักครับมื้อนี้ กับฟ้าแจ้งจ่างป่าง ครับเดินไปทางใดก็ สดชื่นแจ่มใสครับ ว่าฟ้าแจ้งมากๆเลยครับบ่มีเมฆจักก้อนครับมื้อนี้ ครับเป็นบรรยากาศ ครับที่ดีงามมากๆสำหรับ คนที่สิมาเที่ยวครับ นี่แหละครับ บ้านเมืองเฮาไปทางใดก็สะดวกสบายครับหนทางก็ของครับสถานที่ ครับสะอาดสะอ้านเนาะครับเนาะ เอาครับถ้าสนใจก็มาได้ครับตั้ง จี พี เอส มาครับถ้ามาบ่ถูก ครับผู้เฒ่าขาเลาะก็ตั้ง จี พี เอส มาคือกันครับออกจากกรุงเทพ ตั้ง จี พี เอส มา ครับเขาเทียมที่อำเภออู่ทองครับ มาแป๊บเดียวก็ฮอดแล้วครับ ก็มาเซลฟี่ตัวเอง ประกอบกับ นี่แหละครับหุบเขา ที่เพิ่นสร้างพระใหญ่ไว้นี่ครับมีรถ กอล์ฟครับพาเที่ยว สำหรับ คนที่บ่ชอบเดินเนาะครับเนาะมาฮอดแล้วก็เพิ่นก็บริการอย่างดีเลยครับ ผมเองก็สิ ครับถ่ายรูปจักเล็กจักน้อยครับ อยู่หึงบ่ได้ครับบรรยากาศดีแฮงครับ ก็สิ รีบไป ที่อื่นครับเพราะว่ามีแผนว่าสิไปที่ อีกวัดหนึ่งครับวัดเขาดิน ครับ กะว่าจังสันเนาะครับเนาะ เออก็เลยมาแวะนี่ก่อนครับมาสักการะบูชามา ถ่ายรูปเซลฟี่ตรงนี้ก่อนครับแล้วก็สิเดินทางต่อ ครับเพื่อไปอีกวัดหนึ่งวัดเขาดินที่สุพรรณบุรีนี่แหละครับแต่ว่าอยู่คนละอำเภอครับ วัดเขาดินก็สร้างแบบสไตล์ญี่ปุ่นครับ อยู่ที่อำเภอเดิมบางนางบวชครับ อ่ะ ว่าแล้วก็เดินหน้าต่อครับสำหรับผู้เฒ่าขาเลาะ ครับไอ้น้องเฮาก็ได้เบิ่งได้เห็นคลิปผู้เฒ่าขาเลาะมาเที่ยวหลายคลิปแล้วครับ อืมก็ตามภาษาผู้เฒ่านี่แหละครับ ไปเรื่อยๆครับอืม ฮอดใส่ก็บ่ว่ากันเนาะครับเนาะเอา คุยกันไปเว้ากันไป ครับการเที่ยวแบบอิสระครับอืมบ่ได้ไปในกลุ่มทัวร์ ไปกลุ่มของตัวเองครับรถไปเองครับเมื่อยใส่กระจอด อ่ามีแห้งก็ขับต่อ ครับอันนี้คืออิสระของ คนเที่ยวครับเอา มื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับขอบคุณสุคูสู่คนที่เข้ามาติดตามผู้เฒ่าขาเลาะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผู้เฒ่าขาเลาะในเด้อครับจะได้มี กำลังแรงใจเฮ็ดคลิป ครับ ต่อต่อไปเพราะว่าช่วง หนึ่งที่เป็นโควิดนั่นครับผู้เฒ่าขาเลาะก็บ่ได้ออกไปไสครับอืมเฒ่าแล้วก็ย้านเนาะครับเนาะโรคภัยไข้